เอาเร็ว เก็บไปเลยเก็บไปให้เบิร์ดนั่นละ ย้ายอีกแล้วครับผมครับย้ายที่ โอ้ บรรยากาศดีบ่พี่น้องอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็กคันเร่งจมนะครับผม
เถ้าแก่ใจดีให้มาอยู่บ้านด้วย
นี่ แม็กคันเร่งจมเห็นบ่นะ
สกปรกมาก
แม็กคันเร่งจมนะ ติดสติกเกอร์ตัวนี้เลย เคลียร์ทุกสถานที่บูย ไป เราไปดูห้องกันดีกว่า เปิดไฟที่ละลูกพี่ ทางไหนอ่ะ แม่บ้านจังใดนี่บ่ฮู้เรื่องอีกแล้ว ไหน ในบ้านแม่ แม่เฮือน ต้องเรียบร้อยไหม คือว่าเปิดไฟ เปิดไฟครับ โอ้ แจ้งกี่หลอดมัน แจ้งหลอดเดียวป่ะ นี่ครับก็คือ ห้องนอนของ แม็คคาริงจม ก็ถ้าแก่ใจดีนะครับผมให้มาอยู่ตรงนี้นะครับผม
แม็ก
หืม
เอาไม้กวาดมาให้หน่อย
ไม่กวาดนี่เป็นไงล่ะ ใช่ด้วย เดี๋ยวหาไม้กวาดให้แนนก่อนครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่อ่าแถวพัทยาใต้นะครับ น่าจะใช่นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าอยู่ตรงไหน ของพัทยานะครับน่าจะใต้นะคิดว่าแต่บรรยากาศดีมากครับผม มาดูรอบๆครับผม เป็นไงล่ะ ครับบรรยากาศดีครับผม ต้องย้ายของย้ายของอีกแล้วนะครับผมตามสเต็ปแม็กคันเร่งจม ทั่วทีบอืมแม็กคันเร่งจมนี่ไปทั่วทีบทั่วแดนนะครับ แล้วก็ย้ายไปมองหันแน่ย้ายมองนี้แน่นะครับผมโอ้ยชีวิตเรามันบ่แน่นอนนะครับผม ครับนี่ เฒ่าแก่เจอผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ ว่ามาอยู่หมองนี้ได้เลยว่าซั่นมานะครับ ว่า <coughs> ตอนนั้นก็อยู่กับพี่ชายเนาะมันค่อนข้างจะไกลมองเฮ็ดงานผมนะครับผม มองที่ขับรถผมนะมันไกลอืม ก็เลยอยู่บ่ไกลปานใด จากนี้ แม่นบ่ล่ะ เออ มีห้องให้พร้อม เบ็ดเสร็จนะครับ ไปสิว่าจั่งใดก็ทางแม่นบ่เราก็ต้องสู้กันไปนะครับ ตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่นะครับต่อสู้อีกยาวไกลครับผมเราอายุเราแต่ ยี่สิบกว่าเองแม่นบ่เราก็ต้อง ย้านเลยนะครับเรื่องเฮ็ดงานนี่ว้ายสุดยอดโอ้ย มีฮอดเสื้อกลม มาแต่ทางใดล่ะนี่เสื้อดิ ก็สภาพนี้ก็อู้โอเคครับ สุดยอด ใส่อีกแล้วครับผมแม่บ้านใส่อีกแล้ว ของก็เต็มหลังรถเหมือนเดิมครับผม เต็มหลังรถเลยครับ นี่ มีสติกเกอร์ด้วยสติกเกอร์แม็คคันเร่งจมก็มีเหลืออยู่ไม่กี่แผ่นนะครับก็เอาไว้ ให้คนที่ว่าจองไว้นะครับผม เพราะว่ามีคนจองไว้ บอกว่านู่นแหละเจอกันนู่นแหละเดี๋ยวเอาให้ว่าซ่า ของเยอะจัด เต็มรถเก๋งเลยคันนี้นะครับ เยอะมาก เดี๋ยวจะได้ออกไปซักผ้าอีกนะครับผมนะครับ บรรยากาศโอ้ได้อยู่ ปลูกหลายอย่างนะครับนู่นมีพวกเงาะพวกอะไรเต็มเลย สวยครับผม ไป เดี๋ยวจะได้ไปซักผ้ากัน หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับผมหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ ก็ ไม่ได้ไปซักผ้านะครับผม ครับ เดี๋ยวเรา ไปทำความสะอาดกันก่อนนะครับผม ทำความสะอาดนู้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แดดออกแล้วนะครับผมโอ้แดดออกเปรียงเลยครับพี่น้อง นี่ก็ถอนหญ้าถอนอะไร ให้มัน ไม่ให้รกนะครับผม อาดเลยนู่น แนนก็ขัดอยู่นู่นครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขัด อ่า พวกศาลาพวกอะไรเงี้ย ให้มันสะอาดนะครับผม โอ้ยเป็น อะไร เนี่ย มีล็อกกี้ผมได้พี่น้อง ล็อกกี้อะ ล็อกเล็กหรือเปล่าคะนั่นร้อยเจ็ดห้าหรือร้อยเก้าห้านี่แหละไม่ไม่ไม่แน่ใจ นี่ ความสะอาดบรรยากาศดีนะครับผมอยู่นี้ บ้านๆนะครับผมไม่คิดว่าจะมี อยู่ในเขตพัทยานะเนี่ยอยู่เขตพัทยานะครับผม นี่แนนก็ทำความสะอาดนะฮะ เป็นไงล่ะ หอบเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า เอาแฟบ มาทำความสะอาดให้มันน่าอยู่กว่าเดิมนะครับผมเพราะว่า มันมีขี้ไก่เยอะเกินไปนะครับผม
แม่บ้านโสโครก
อืม
เขาจะได้ยินไหมอ่ะ บอกว่าแม่บ้านโสโครกเขาจะได้ยินไหม
ว่า เรามาอยู่เราก็ต้องทำนะครับให้มันสะอาดให้มันดูดีให้มัน ดูแล้วมัน น่าอยู่ขึ้นนะครับผมนู่นหมากงหมา ไอ้ไว้กับไอ้แบ็คนะครับผมมันชื่อสองตัวนี้มันชื่อ ไอ้ไว้แบ็คเลย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้ว น่ารักนี่แนนก็ขัด ให้มันดูสะอาดขึ้นนะมันน่าอยู่นะตรงนี้น่าอยู่นะครับผมนะครับ
กล้ามขึ้นเป็นมันมัดแล้ว
นะ ขี้ไก่มันเยอะอะครับ ก็ เท่าแก่แกไม่ได้เลี้ยงนะ
สุดแล้ว
ไม่ได้เลี้ยง
ลงสุดแล้ว เฮ้ยอันนั้นทำไมไม่มีวะแปลงนั้นเขาหน่อย
ก็ไก่มาแต่ไหนบ่รู้คือกัน อืมขัดโต๊ะละนี่โต๊ะนี่ ยกไปยกมานี่หัวตักเลยเลย บรรยากาศโคตรได้ครับ นี่เห็นไหมบรรยากาศโคตรได้เลย ใช่หมดนะครับผมผืนน้ำตรงนั้นก็เป็นของเท่าแก่ผมนะ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์รอบๆกันนะครับผม พากันไปทัวร์รอบๆกันว่ามีบ้านตรงนั้นก็เป็นเหมือนคล้ายๆรีสอร์ทนะตรงนั้น แต่ไม่ใช่เป็นบ้านพักเฉยๆนะครับผม อากาศดี ไป let's go ครับก็ ทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเย็นนะครับผมตอนนี้ก็เวลาสักหกโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ให้อาหารปลากันนะครับนู่นอาหารปลานะของเฮียแกอยู่นู่น ที่เป็นน้ำนูนนูนูนู เดี๋ยวแนนก็ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนเสื้อ เสร็จเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ อาหารปลาอยู่นี่ นี่ครับผม เรามาให้อาหารปลาครับ อ้าย มอก น่ารักครับหมาที่นี่นะ แนนก็จะให้อาหารปลาครับ ไป ฮะ ดูให้เยอะเลยนะครับผมเพราะว่าปลาตัวใหญ่มากนะครับที่นี่นะครับ ตัวใหญ่แบบอลังการครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าที่บ่อเนี่ยอันนี้น่าจะมีปลาดุกนะครับปลาดุกปลาช่อนอะไรมีหมดเลยบ่อนี้จะเป็นน้ำจะไม่ค่อยใสเพราะว่ามันลงมาจากข้างบนนะครับผมมันจะเป็นเขานะฮะ สิบล้อก็มีนะครับผมล็อกกี้ ร้อยเจ็ดห้าไม่ได้เกาะโบนะ คันนี้นะครับผมไว้ทอยดินแถวๆนี้แหละนะครับ บริเวณแถวๆนี้เลยครับผมทอยไปมาไปมาอย่างเงี้ยนะฮะ ไปดูกันครับผมป่าใหญ่ขนาดไหนไปครับ เตือนเลย นะครับโอ้ เบิ้งแต่น้ำ สะเทือนกับพ่อครับเบิ้ง โอ้โหนึกว่าพวกอ่า สร้างลงน้ำนะครับ สุดยอดดี พี่น้องเบิ้งปู สวดศาสตร์สวดศาสตร์ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วว่ามันกัดดิ โอ้โห อู้ โอ้ เบิ้งพี่น้องพี่น้องเบิ้ง โอ้ย อันนี้ปลาจาระเม็ดนะครับผมนี่มีปลานิลพร้อมปลานิลปลานิล บ่ย่านคนเลยนะแต่ว่าเป็นปลาธรรมชาติเพราะว่าเฮาบ่ได้ไป เอ่อ วานไปอย่างมันมันสิบ่ค่อยย่านคนปานใดนะครับผม นะฮะ
มาแล้ว
นี่ครับ อาหารก็คือเป็นอาหารเม็ด
หนัก หนักมัน
นี่ครับอาหารเม็ดเบิ่งเบิ่ง อาหารเม็ดนะครับ ตัวใหญ่อีหลีครับใหญ่แห้ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณเห็นบ่ มันต้องสิเห็นปลาบ่ครับ ซูมเข้าไปใกล้อีก ซูมซูมซูม ตัวใหญ่ครับเบิ่งดำดำนี่แม่นเบิดเลยเด้อครับผม โอ้ยพี่น้อง หลายอีหลีเบิ่งเบิ่ง นี่มองหันก็นอนได้เลยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เป็นบ้านนะครับบ้าน อ่ามันจะคล้ายๆรีสอร์ทกับบอแมนเพราะว่าอันนี้เป็นบ้านพักซื่อๆนะครับผมเป็นบ้านพักของ เอ่อเวลาเราเฮ็ดงานเมื่อยๆมาเรามาพักตรงนี้เราพักได้เด้ครับผมนะครับ พักได้เลยนี่สบายนะครับอยู่นี่ ให้อาหารปลา ปลาหน่อยปลาใหญ่ก็หลายหลายเลยพี่น้อง เบิ่ง ปลาน้ำน้ำใสแห้งดิ ว่าบ่อ่าเราบ่ทำลายระบบนิเวศของสัตว์น้ำนะครับที่นี่ เราบ่หว่านปลาบ่หยังให้มันอยู่ตามธรรมชาติเลยแต่ เราให้อาหารมันส่ำนั้นนั่นแม่นบ่ล่ะอืม ว่าน้ำน้ำตัวนี้ก็ประมาณลึก ประมาณ เอ่อ อกเรานะครับผมนะ
สี่เมตร
สี่เมตรบ่ น้ำใสแห้งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใสบ่เห็นปลาเบิดเลยเด้ แน่นก็ตัก ครับตักที่ว่าอัน มัน อาหารมันมาอยู่หม่องนี้นะครับผมนะฮะ คุณ
หนามมันตกลง
โอ้ยพี่น้อง ไง ซ้ำกระดงอร่นปลาจาระเม็ด
มีปลากระพงน้ำจืดด้วย
มีปลากระพงน้ำจืดน้ำเลยอยู่นี่
ตัวยังใหญ่
เหลือแต่ปลาว่านกับปลากระเบนนะครับผม ที่เรายังไม่เอามาปล่อยนะครับผมนะฮะ เฮียยังไม่เอามาปล่อยก็คือ ปลาวาฬนะฮะ ปลาบึกมีบ่น่าจะมีมั้งบ่มีหรอกที่นี่ บรรยากาศดีมากนะครับผม หกโมงเย็นนะครับผมที่นี่ บ้านสวนแห่งนี้เพราะว่าผมพักอยู่ตรงนู้นนะครับเดินไปนิดนึงนะครับ บรรยากาศก็คือ คือธรรมชาติคือภาคอีสานบ้านเฮานะครับผม บ่คิดว่าจะอยู่ในเมืองนะครับผมนะ ยังเหลือลงเหลืออยู่นะครับผมนะครับ เอาฝากติดตาม เอฟ ซี เนี่ย
อืม
ฮะ ฮะเจ๊ปาก ฝากฝากติดตาม เอฟ ซี แน่ มินโต๊ด
เขาพูดไปสิ
อ่ะยังไงก็ฝากติดตามแม็กคันเร่งจมนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับผม ติดตาม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตาม กันต่อไปนะครับผมครับ
มาช่วยกันจุกกันเลย
เราก็จะทำคลิปนะครับใช้ชีวิต การขับรถบรรทุกนะครับต่างๆใช้ชีวิต อย่างอื่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านไม้ก่อนนะครับผม นะครับไปดูบ้านไม้กันนะครับนี่นี่นี่ มาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ เฮ้ย ไอ้แบ็คไอ้ไว้
ไว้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 
ไอ้มอก บรรยากาศดีมากครับ ครับ ปลาตัวใหญ่มากโอ้ดู สวยครับผม นี่บรรยากาศไหม นี่นี่ โอ้ปลาอุ้ยปลาครับผม โอ้โห เดี๋ยวก็ซูมนะครับผม ขออนุญาตซูมโอ้โหเห็นตัวเลยครับผมปลากระพงนะฮะ ตัวใหญ่มากครับปลากระพงน้ำจืดนะครับผม นะฮะบ้านเราก็ มีเหมือนกันครับ เยอะนะฮะ มันในแม่น้ำนี่ไปกินที่ภัตตาคารนี่โคตรแพงนะครับผมจะบอกให้ <laughs> นะครับอู้ดู พี่น้องพี่น้องเบิง หลังเขาด้วยนี่ หนาน้ำนะครับเบิงเอาโรดนะครับผม อืมไม่มีคนอยู่นะครับสองหลังเลย บรรยากาศดีมากถ้าต่อไฟมาก็ นะครับอยู่ได้เลยนะครับผมนะครับก็ขาดน้ำสุขภัณฑ์อะไรเงี้ยอยู่ข้างใน ใช้ได้เลยแหละครับ สวยมากครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาฝั่งนู้น